น้องเข้าเต้า 6 เดือนนะคะ จากที่เคยปั๊มนมได้ 24-25 ออน ตอนนี้ได้แค่ 13-14 ออนนะแม่นะ ปั๊มมา 3 วันแล้วค่ะแม่จ๋า ปั๊มมาแบบทุก 4-6 ชั่วโมงทำ PP วันละครั้งนะคะ น้องไม่เข้าเต้า ปั๊มล้วนตลอดตั้งแต่เกิดค่ะแม่ กินน้ำวันละ 3 ลิตรนะ บางวันก็แบบมีหลุดรอบปั๊มบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะแม่นะ ถ้าติดงานก็จะมีวิธีไหนช่วยเพิ่มน้ำนมอีกบ้างไหมแม่
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
อธิบายคุณแม่ฟังแบบนี้ อันดับแรก 6 เดือนนะคะ เดิมคุณแม่ปั๊มได้ถือว่าเยอะมากนะ ก็คือถือว่าไม่ได้ถือว่าเยอะมากสิ คือการที่เราปั๊มนมได้วันละ 20-30 ออน อันนี้ถือว่าเป็นปริมาณน้ำนมที่ปกติ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราปั๊มได้มากเกินกว่า 30-40 ออนขึ้นไปอะไรเงี้ย อันนี้ถือว่าได้นมเยอะนะคะเนาะ โอเคไหม ตอนนี้นะคะ ได้ 13 ออน เป็นมา 3 วัน มันต้องมีจุดพีค มันต้องมีจุดพีค ไม่แน่ใจว่าคุณแม่ท่านนี้ค่ะเจ็บป่วยหรือเปล่านะ หรือว่าคุณแม่เองอะค่ะมีความเครียดนะคะ หรือว่าไป ค้างเต้า เต้านมอักเสบอะไรยังไงหรือเปล่าอันนี้แม่โบไม่รู้นะคะ ก็เลยทำให้นมที่เคยเยอะเนี่ยมันหดมันลดลงอะไรแบบนี้นะคะเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ เราก็จะไม่ได้มีการว่าอะไรกัน เราจะจับมือกันและจะไปต่ออย่างไรให้ไปต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่คุณแม่ทำนะ คุณแม่บอกว่าปั๊มนมเนี่ยทุก 3-4 ชั่วโมง ทำ PP วันละครั้ง น้องไม่เอาเต้านะ กินน้ำวันละ 3 ลิตรนะคะ มีหลุดรอบบ้างนะคะ มีวิธีไหนช่วยเพิ่มอีกบ้างไหม ก็ สิ่งที่คุณแม่ทำอ่ะถือว่าดีแล้วนะคะ การที่คุณแม่ปั๊มนมแบบ PP นะคะ วันละครั้ง ถ้าวันละ2ครั้งจะดีมากๆเลยนะคุณแม่เนาะเลือกเอาช่วงเวลาที่คุณแม่สามารถทำได้ เพราะว่าการปั๊มนมแบบ PP เนี่ยค่ะ จะเป็นการเลียนแบบการดูดเต้าที่แบบติดหนึบของลูก จะทำให้น้ำนมเนี่ยค่อยๆเพิ่มนะ เลือกทำสักวันละ 1-2 รอบนะคะ แล้วก็ในส่วนของการปั่นจี๊ดนะคะ คุณแม่สามารถทำได้เลย ถ้าคุณแม่คิดอะไรไม่ออก คุณแม่แบบนั่งๆอยู่เฉยๆ หรือว่าคุณแม่นั่งฟังแม่โบไลฟ์เนี่ยค่ะ คุณแม่นะคะ ใช้นิ้วมือของคุณแม่เนี่ยที่เป็นนิ้วนะคะเนาะ ดึงหัวนมขึ้นมานิดนึง แล้วก็หมุนคลึงปั่นเบาๆ หมุนคลึงปั่นเบาๆแบบเนี้ยได้เลย เพราะการที่พวกเรานะคะทำแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นการกระตุ้นจี๊ดนะคะ ตรงนี้มันจะมี เส้นประสาท เวลาที่เราไปกระตุ้นมันจะทำให้น้ำนมมีความมาเติมในเต้าแล้วมันก็จะไหลออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเพิ่มในส่วนของการปั่นจี๊ดเข้าไปนะคะเนาะ แล้วก็ณตอนนี้ก็โอเคดื่มน้ำถ้าน้ำอุ่นได้ก็จะดีนะ เพราะว่าน้ำอุ่นเองคือไม่ได้เพิ่มน้ำนมหรอก แต่ว่ามันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าออกซิโตซินนะคะ จะทำให้น้ำนมในเต้าเนี่ยมีความหลั่งออกมาได้ง่ายมากขึ้นนะ แล้วก็อย่าพยายามหลุดรอบปั๊มนะ แต่ว่าก็เข้าใจแหละว่ามันอาจจะมีภารกิจถ้าเป็นไปได้แม่โบก็แนะนำว่าพยายามอย่าหลุดรอบปั๊ม หรือถ้าสมมุติว่าไม่สามารถที่จะแบบปั๊มได้จริงๆ ก็แนะนำให้คุณแม่หาตัวช่วยยกตัวอย่างเช่นบราปั๊มนมนะคะ ซึ่งบราปั๊มนมของแม่โบก็คือมี แล้วก็เวลาที่แม่โบค่ะทำภารกิจอย่างสมมติว่าแม่โบทำงานแม่โบก็คือจะเอาเนี่ยค่ะบราปั๊มนมใส่แล้วก็เอากรวยยัดยัดยัดเข้าไป แล้วเราก็คือสามารถทำงานตรงหน้าได้ หรือว่าบางวันก็คืออุ้มลูกอะไรแบบนี้ดูแลลูกได้ด้วย โดยที่นมก็ได้ปั๊มลูกก็ได้ดูแล แต่ว่าเราจะต้องมีตัวช่วยคือบราปั๊มนมนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องปั๊มนมแบบปั๊มคู่ไฟฟ้านะคะเนาะ ก็จะทำให้เราไม่ตกรอบปั๊มได้อะไรแบบนี้นะคะเนาะ มีวิธีไหนช่วยเพิ่ม ถ้าในส่วนของถามแม่โบเลยนะ1คุณแม่กินอาหารที่เพิ่มนมแม่เพิ่มเนาะไม่ว่าจะเป็นขิงหัวปีนะคะเนาะกะเพราอินทผลัมที่คุณแม่กินแล้วคุณแม่มีความสุขนะคะเนาะ2ก็คือพยายามอย่าเครียดคือจริงๆเข้าใจแหละว่ามันไม่เครียดไม่ได้หรอกเพราะนมมันหดลดเยอะมากแต่ว่าความเครียดอะค่ะมันจะทำให้มันไปบล็อกฮอร์โมนนะคะที่ทำให้นมแม่หลั่งมันจะทำให้ต่อให้มีน้ำนมในเต้านมก็ไม่ไหลออกมาเพราะฉะนั้นก็คือพยายามลดความเครียดนะคะผ่อนคลายตัวเองนะคะเนาะแค่ไหนแค่นั้นแล้วเราไปต่อนะคะเนาะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เองคุณแม่สามารถหาซื้อในส่วนของ Product นะคะที่เพิ่มนมแม่ตามที่คุณแม่รู้สึกว่าตัวเองกินแล้วมันสามารถเพิ่มนมแม่ได้นะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือแนะนำว่าให้กินอาหารหลักของเราก่อนนะแล้วก็ถ้าเป็นทางการแพทย์เนาะมันก็จะมียาตัวหนึ่งที่ชื่อว่าดอมโพริโดนนะคะหรือว่าโมติเลียมอันนี้ก็คือสามารถที่จะแบบกินเพื่อช่วยเพิ่มนมแม่ได้แต่ว่าแนะนำให้ปรึกษากับคุณเภสัชนะคะหรือว่าแพทย์นะคะก่อนที่จะใช้ยาเพื่อที่เขาจะได้แบบแนะนำวิธีการกินนะคะแล้วก็แนะนำวิธีการแบบติดตามดูแลอะไรแบบนี้นะคะเนาะหลักๆคือนั่นแหละพยายามเอาวินัยกลับคืนมานะคะเนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเกิดจากอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเราเอาวินัยกลับคืนมาปั๊มนมให้ได้ทุก 2-3 ชั่วโมงปั่นจี๊ดแล้วก็ปั๊มนมแบบ PP นะคะเดี๋ยวนานวันเข้านะคะนมแม่จะค่อยๆเพิ่มนะแล้วก็อย่าลืมรอบตี 1ตี 2ตี 3พวกนี้ค่ะตื่นขึ้นมาปั๊มนมนะคะเพื่อที่เราเล่นกับฮอร์โมนนมแม่นะคะเนาะโอเคไหมเดี๋ยวนมแม่จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะคุณแม่จ๋า